สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวท่ออะไรนะครับ ไม่รู้จักชื่อแบรนด์นะครับ รีวิวเฉยๆนะครับเพิ่งสั่งมานะครับ เป็นไส้แป๊บนะครับไส้แป๊บ นูยายแก้วทุกคนยายแก้ว ตัวนี้คันอะไรไม่รู้โคตรคันเลย นี่นะครับ เป็นท่อสีม่วงเลยนะครับ มองโอ้มีรอย มีรอยด้วยนะมีรอย เป็นคอทรงแซดนะครับ โอ้โห เป็นคอทรงแซดนะครับ เอาสปริงยึดไปนะครับ โอ้โหเสื่อมลายสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ คอท่อสามสิบสองนะครับ นี่ก็เป็นที่ยึดนะครับ ที่ยึด ที่ยึดนะครับ ที่ยึด กับสายครับสายยึด เนี่ยครับ สปริงตัวเล็กมากเลยครับ สามสี่เอาเข้าได้นะครับ เนี่ยครับไป ไปเล็กครับ ไปเล็กไม่ได้ไป เห็นไหม พันพันกว่าบาทนะครับเท่านี้พันกว่าบาทนะครับ